เอาเงินจากไหนมาสร้างรถไฟในสมัยรัชกาลที่ ห้า พวกเราก็ทราบกันดีนะครับว่าการรถไฟในประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ ห้า นะครับ รศหนึ่งร้อยเก้า หรือว่าพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม นะครับ กรมรถไฟเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก แล้วก็ได้มีประวัติเกี่ยวข้องกับการพัฒนากรมรถไฟการก่อสร้างรถไฟในประเทศไทยจากหลากหลายแหล่ง ซึ่งท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านก็คงทราบดีกันอยู่แล้ว หรือว่าได้หาข้อมูลจากหลายแหล่งนะครับ มีอยู่ทั่วไป แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถไฟ คันแรกของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ไม่ใช่รถไฟจริงๆครับ ประเทศไทยรู้จักรถไฟครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่สี่ เมื่อพระบรมราชินีนาถวิกตอเรียแห่งประเทศอังกฤษเนี่ยได้ฝากรถไฟของเล่นมากับทูตถวายให้กับรัชกาลที่สี่ตอนเข้ามาทำสัมพันธไมตรีระหว่างกันนะครับ ก็เป็นครั้งแรกครับ ที่คนไทยได้รู้จักกับรถไฟ แต่ว่าในสมัยรัชกาลที่ห้าก็มีรถไฟจริงๆเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าในช่วงแรกนะครับ เนื่องจากรถไฟเนี่ยเป็นเรื่องของเทคนิคสูงไม่ใช่เทคโนโลยีพื้นถิ่นของแถบนี้บ้านเราคิดเองไม่ได้ แล้วก็เรื่องของการในการบำรุงรักษาการเซอร์เวย์การก่อสร้างทางรถไฟ การบำรุงรักษารถไฟการเดินรถระบบอาณัติสัญญาณเราทำไม่เป็นเลยครับ เพราะฉะนั้นในช่วง ยี่สิบ ปีแรกนะครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เนี่ยคนที่ดูแลกรมรถไฟทั้งหมดเนี่ยก็ยังเป็นชาวต่างชาติครับ เพราะว่าเรียนมาทางด้านนี้คุ้นเคยกับเรื่องนี้ก็จ้างเขาอะครับเข้ามาจัดการเรื่องของรถไฟในประเทศไทย ณ เวลานั้นนะครับยังแบ่งเป็นกรมรถไฟเหนือกับใต้แบ่งตามพื้นที่นะครับ ว่าใครกรมไหนดูแลด้านเหนือกรมไหนดูแลด้านใต้โดยยังสังกัดกระทรวงโยธาธิการอยู่นะครับ เพราะเป็นการก่อสร้างทั้งหมดในช่วงแรก แต่ว่าในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ครับก็มีคนไทยได้ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการกรมรถไฟ แต่ณเวลานั้นยังดูแลแค่กรมรถไฟเหนือ ก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน หรือว่าพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากรเนี่ยนะครับ ท่านไปเรียนการทหารช่างมาจากประเทศอังกฤษ แล้วก็เรียนทางด้านวิศวกรรม เพราะฉะนั้นก็มีความสามารถในเรื่องของวิศวกรรมเครื่องกลวิศวกรรมโยธานะครับ ที่สามารถที่จะมากำกับดูแลการรถไฟได้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ท่านเป็นผู้บัญชาการกรมรถไฟเหนือ แล้วก็ต่อมาในอีก เจ็ด ปีนะครับ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ก็ได้ยุบกรมรถไฟเหนือกับใต้มารวมกันเป็นกรมรถไฟเดียว แล้วก็กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินก็ยังต่อเนื่องเป็นผู้บัญชาการกรมรถไฟต่อมานะครับ แต่ว่านั่นคือสิ่งที่พวกเรารับรู้กันนะ ประวัติการก่อตั้งประวัติการสร้างสายรถไฟต่างๆนะครับ เรารู้กันดีอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านฟังในวันนี้ก็คือคำถามสำคัญครับ เราเอาเงินจากไหนมา ทำรถไฟครับในสมัยรัชกาลที่ห้า เพราะว่ามันคือโครงสร้างพื้นฐานประเภทที่เราไม่มีโน้ตฮาว เราไม่มีความรู้เลย แล้วก็ต้องนำเข้าทั้งหมด แล้วก็ต้นทุนสูงมากครับ รถไฟเราก็ทราบดี จนถึงวันนี้ต้นทุนรถไฟไม่ว่าจะเป็นรถไฟหนักนะครับ หรือว่ารถไฟฟ้าข้างในเมืองก็ยังต้นทุนสูงมหากาฬอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าเราเอาเงินจากไหนมาทำก็มีปรากฏอยู่นะครับในตัวของราชกิจจานุเบกษาเล่มเจ็ดตอนห้าสิบหน้าสี่ร้อยห้าสิบสองลงวันที่สิบห้ามีนาคมรศหนึ่งร้อยเก้า เรื่อง บอกเรื่องสร้างทางรถไฟนะครับ ตัวตั้งก็คือว่าการรถไฟสยามในสมัยเริ่มต้นรัชกาลที่ห้าเนี่ยครับเป็นโครงสร้างพื้นฐานรูปแบบใหม่คมนาคมขนส่งรูปแบบใหม่ ทุกอย่างต้องนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดนะครับ ประเทศสยามเองเนี่ยก็ไม่อาจจะลงทุนด้วยงบประมาณแผ่นดินเพียงฝ่ายเดียวได้ทั้งหมดเพราะต้นทุนมันสูงมาก เพราะฉะนั้นจึงได้มีวิธีการที่จะมีเงินเพียงพอในการสร้างทางรถไฟแล้วก็จัดการรถไฟทั้งหมด เป็นการระดมทุนครับโดยวิธีการขายหุ้นบางส่วนให้เอกชนมาร่วมลงทุนและในสมัยนั้นเรียกวิธีการนี้ว่าเข้าส่วนนะครับโดยที่เอามาใช้กับ วัตถุประสงค์ของการสร้างเส้นทางรถไฟกรุงเทพนครราชสีมาแล้วก็กำหนดเวลาก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยไม่เกินห้าปีตามความในราชกิจจานุเบกษาระบุไว้ว่า ชาวเราจะได้ไปเที่ยว หัวเมืองลาวกลางได้โดยสะดวกเร็วพลันและจะได้ชมสินค้าต่างเมืองและสินค้าซึ่งจะทวีขึ้นแปลกขึ้นในเวลานั้นด้วย เพราะฉะนั้นรัชกาลที่ห้าก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างทางรถไฟตั้งแต่กรุงเทพไปทางบางปะอินกรุงเก่าและเมืองสระบุรี ไปจนถึงเมืองนครราชสีมาสายหนึ่ง ลงมือทำไม่ช้ากว่ากันยายนรศหนึ่งร้อยสิบ เป็นสายแรก เรียกชื่อว่ารถไฟนครราชสีมา แล้วเสร็จไม่ช้ากว่าสิ้นรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสิบห้าก็คือใช้เวลาก่อสร้างที่กำหนดไว้นะครับห้าปี แล้วก็งบประมาณเอาจากไหนครับส่วนหนึ่งครับมาจากงบประมาณแผ่นดินโดยเอางบประมาณแผ่นดินที่เหลือจากราชการอื่นๆมาสร้างทางรถไฟสายนี้โดยให้กระทรวงโยธาธิการเป็นผู้ก่อสร้างความว่า โปรดเกล้าให้กระทรวงพระคลังมหาสมบัติรวบรวมเงินแผ่นดินซึ่งเหลือจ่ายราชการไว้ส่วนหนึ่ง สำหรับสร้างรถไฟสายนี้เป็นของหลวงเจ้าพนักงานกระทรวงโยธาธิการเป็นผู้จัดการกะสร้าง แล้วต้นทุนในการก่อสร้างเป็นเท่าไหร่นะครับ ข้อความระบุไว้ว่าประมาณทุนทำไม่เกิน สองแสน ช่างถ้วน และจะแบ่งเป็นส่วนส่วนละหนึ่งช่าง ยี่สิบบาท ไม่เกินแสนหกหมื่นส่วน ทีนี้ตัวนี้ล่ะครับด้วยทุนขนาด สองแสน ช่างเนี่ยก็แพงนะครับในเวลานั้นแล้วก็เงินของพระคลังมหาสมบัติก็มีไม่ไม่พอหรอกถ้ามีพอก็ไม่เหลือเอาไปใช้อย่างอื่นนะครับที่มีความจำเป็นในการบริหารจัดการประเทศเช่นกันเพราะฉะนั้น ในราชกิจจานุเบกษาจึงได้ระบุไว้ว่าได้เปิดโอกาสให้เอกชนและประชาชนเนี่ยเข้ามาร่วมทุนได้โดยระบุว่า ในส่วนซึ่งเหลือจากประมาณไว้เป็นของหลวงแล้วนอกนั้นจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเฉลี่ยแก่มหาชนผู้มีความเต็มใจจะรับเข้าส่วนรถไฟนี้ด้วย ก็คือ จากการแบ่งเป็นแสนหกหมื่นส่วนนะครับ รัฐบาลนะครับจะต้องเก็บไว้ส่วนหนึ่งก็คือตามเงินที่มีครับเก็บไว้เท่าไหร่ก็คือตามเงินที่เหลือของพระพระคลังมหาสมบัติจากการทำราชการอื่นใช้ในกิจการอื่นของรัฐที่มีเหลือเท่าไหร่เป็นกี่ส่วนก็กันไว้เท่านั้นแล้วที่เหลือที่เงินไม่พอเนี่ยก็เปิดให้ มหาชนนะครับก็คือเอกชนให้คนเป็นประชาชนนะครับเข้ามาร่วมทุนได้โดยที่ การเข้ามาร่วมทุนนะครับมีรับประกันผลตอบแทนไม่น้อยกว่าร้อยละห้าต่อปี ตามความระบุไว้ว่าโปรดเกล้าให้เจ้าพนักงานกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ รับประกันแก่ผู้ส่งเงินเข้าส่วนว่า ถ้าภายในสิบปีผลกำไรรถไฟยังแบ่งไม่ได้หรือแบ่งได้ต่ำกว่าร้อยละห้าต่อปีก็ดี เจ้าพนักงานกระทรวงพระคลังมหาสมบัติจะจ่ายเงินแผ่นดินออกใช้เป็นผลกำไรแก่ผู้ถือส่วนจนครบร้อยละห้าต่อปีทั้งสิ้น ถ้าแลผลกำไรรถไฟมากกว่าร้อยละห้าอีกเท่าใด ก็จะเป็นสิทธิ์ของผู้ถือส่วนจนหมด ก็แปลว่ารับประกันครับว่าสิบปีเนาะ ที่จะต้องกู้เงินนะครับก็คือจริงๆแล้วก็คือให้คนมาเข้าส่วนเนี่ยก็คือเอาเงินเข้ามานะครับเหมือนกู้เงินแล้วก็ มีระยะเวลาสิบปีโดย รับประกันว่าจะได้ ดอกเบี้ยนะครับไม่น้อยกว่าร้อยละห้า ถ้าน้อยกว่านั้นพระคลังมหาสมบัติก็จะเติมให้ได้ร้อยละห้าแต่ถ้ากำไรของรถไฟมากกว่านั้นมากกว่าร้อยละห้าก็ได้เกินไปเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นต่อมานะครับ ก็ได้มีประกาศเข้าส่วนรถไฟ ลงในราชกิจจานุเบกษาวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม รศหนึ่งร้อยเก้า เล่ม เจ็ด ตอน ห้าสิบเอ็ด หน้า สี่ร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นประกาศเชิญชวนประชาชนเข้ามาร่วมทุน ความว่า ถ้าผู้ใดมีความพอใจจะใคร่รับส่วนกี่ส่วนก็ให้แจ้งความมายังเจ้าพนักงานพระคลังมหาสมบัติณหอรัษฎากรพิพัฒน์ในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพ เจ้าพนักงานพระคลังมหาสมบัติจะจำหน่ายส่วนให้แก่ผู้มาขอรับก่อนโดยลำดับจนกว่าจะหมดส่วนซึ่งสำหรับจำหน่าย ซึ่งตัวนี้ก็แสดงความชัดเจนครับว่า แนวทางในการที่จะได้มาซึ่งเงินที่จะมาก่อสร้างทางรถไฟสายแรกนะครับของประเทศไทยก็คือรัฐส่วนหนึ่งตามที่รัฐมีเงินเหลือจากการใช้จากกิจการของรัฐอื่นๆกับที่เหลือนะครับก็คือเป็นวิธีการเข้าส่วนทีนี้เข้าส่วนเนี่ยก็เป็นศัพท์โบราณนะครับผมก็ไปตามหาว่าแล้วเอ่อณปัจจุบันเขาใช้คำว่าอะไรผมก็ไปเจอนะครับในเว็บไซต์ของรัฐบาลอันหนึ่งนะครับเขาระบุเรื่องของการเข้าส่วนแบบนี้ครับตีความได้ว่ามันคือพันธบัตรรัฐบาลหรือว่า government bond นะครับโดยมีความว่าดังนี้ครับพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยคือตราสารหนี้ที่ออกโดยกระทรวงการคลังณเวลานั้นก็คือพระคลังมหาสมบัติเป็นผู้ออกนะครับเพื่อระดมเงินทุนมาใช้จ่ายกิจการต่างๆของรัฐบาลณเวลานั้นก็คือสร้างรถไฟนะครับเนื่องจากรัฐบาลมีอำนาจในการเรียกเก็บภาษีจากประชาชนพันธบัตรรัฐบาลถือว่าไม่มีความเสี่ยงเรื่องการผิดนัดชำระดอกเบี้ยและเงินต้นมั่นใจได้ว่าผู้ซื้อตราสาร จะได้รับดอกเบี้ยและเงินต้นคืนตามเวลาที่กำหนด จะไม่มีการไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นหรือยาวจะกำหนดที่หนึ่งปีนั่นคือพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นจะอายุไม่เกินหนึ่งปีพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวจะมีอายุตั้งแต่ หนึ่งปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นอันนี้คือพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวแต่ว่าพันธบัตรรัฐบาลนะครับยังแยกออกเป็นห้าประเภทย่อยซึ่ง พันธบัตรรัฐบาลหรือการเข้าส่วนที่สร้างทางรถไฟในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย สรุปแล้วก็คือประเภทพันธบัตรรัฐบาลแบบอัตราดอกเบี้ยคงที่หรือว่า Fixed Rate Government Bond ก็คือเป็นพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวอันนี้ถูกต้องนะครับที่มีอายุตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไป โดยในปัจจุบันอายุยาวสุดที่ออกขายคือห้าสิบปี พันธบัตรรัฐบาลส่วนใหญ่จ่ายดอกเบี้ยแบบอัตราคงที่ Fixed Rate ปีละสองครั้ง ชำระคืนเงินเงินต้นครั้งเดียวณวันไถ่ถอนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณการระดมทุนไปใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมรวมถึงการปรับโครงสร้างหนี้สาธารณะด้วยอันนี้ก็ชัดเจนครับแต่ว่าก็ไม่เหมือนซะทีเดียวเพราะว่าถ้าเป็น Fixed Rate Government Bond เนี่ยก็คือ ดอกเบี้ยคงที่เลยยืนยันว่าได้ดอกเบี้ยเท่านี้พอใจก็ซื้อแต่ว่าอันเนี้ยที่เข้าส่วนในสมัยรัชกาลที่คล้ายๆกันแต่ว่าระบุไว้ว่าคงที่ ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าน้อยกว่านั้นเติมให้ได้ห้า ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามากกว่านั้นก็เอาไปครับ เพราะฉะนั้นก็คล้ายๆกันดังนั้นในสมัยรัชกาลที่ห้าที่สร้างทางรถไฟหาเงินได้จากส่วนหนึ่งของรัฐบาลจากอีกอันหนึ่งคือการออกพันธบัตรรัฐบาลนั่นเองวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับการหาเงินมาสร้างทางรถไฟและระบบรถไฟในสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ